สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายขึ้นมาเก็บเชอรี่บนต้นนะคะ มันยังไม่สุกดีเพื่อนๆก็เน่า ทั้งเน่าทั้งหนอน เลือกเก็บดู รอให้สุกมากก็หนอนเจาะ อันนี้ยังไม่มีนะคะ ตัวเต่งๆ อืม กรอบ ยายขอเก็บก่อนเด้อ อยู่บนต้นเอาโทรศัพท์ขึ้นมาด้วย เก็บแค่พอกิน ต้นนี้ มันสุกแล้วมันดำมันกรอบดี ตรงเอ่อ ตรงเอ่อ ตรงสวนผักน่ะ ดก แต่ว่ามันไม่ค่อยกรอบแต่มันหวานนะ มันหวานมาก แต่หนอนเจาะเยอะหนอนมันชอบหวานหวานนะ อืม ยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่โอ้ยอร่อยแบบเนี้ย เลือกเก็บเอาแต่สวยๆ <laughs> นี่ได้แล้วเพื่อนๆ <laughs> เราจะพาไปกินกันว้าย ลูกดำๆลูกดำๆสุดยอด ลูกดำๆแบบนี้ กรอบ อืม อร่อย นี่ต้นนี้ เยอะลูกใหญ่แต่ก็เน่าเยอะนะคะเพื่อนๆเน่าเยอะทั้งเน่าทั้งหนอนปีนี้ยังยังไม่ได้เก็บเชอรี่แช่เลย แช่ไม่เยอะหรอกปีที่แล้วยังเหลืออยู่บ้างไว้เพื่อนๆแช่ไว้ก็ไม่ได้กินเนาะ ลูก หวานหวานเนาะ หวานแต่มันไม่ค่อยกรอบเหมือนสีดำอ๋อยายขอเก็บแล้วเนาะ มาเฮ้ในดงเคเรนอีกเหมือนเดิม นี่ <laughs> เก็บเชอรี่ เว้ยเน่า มาเด้อกินเชอรี่วันนี้ กินเชอรี่ในดงเคอเรน นี่มันร่วงเมื่อกี้ กระปุกกระปิก็มานะคะแอปเปิลโอ้ไหนเก็บแอปเปิลเมื่อกี้ไว้ไหนอะ โอ้นี่ พักเหนื่อยก่อนโอ้ยเล็บกระดำดำก็ช่างเลยเนาะคนสวนเนาะเออไม่ใช่คนเมือง มันก็ต้องดำๆอย่างนี้แหละกินแบบธรรมชาติ กินแบบธรรมชาติกินแบบ ง่ายๆสไตล์จงกระหน่อยเองค่ะ อืม อันนี้ไม่ต้องกินแล้วเด้อ หวานแล้ว อืม เชอรี่หวานกรอบ แต่มันมาไวไปไวเนาะ สตรอเบอรี่เชอรี่เนี่ย ไวไว โอ้ยแบบนี้นะเพื่อนๆ อร่อยอร่อย ต้นนี้หวานกว่า แต่ว่า ไม่กรอบ หวาน ถือสานี่เปรี้ยว ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดำนี่เปรี้ยว สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ละอย่างมันมีความอร่อยของมันอยู่ในตัวเนาะ ขนาดเลือกแล้วโอ้ยเน่าเยอะแยะเลยเนี่ย ดูดิ มันเจอฝนเพื่อนๆ ต้องรีบเก็บ ถ้ารีบเก็บ ตอนที่มันยังไม่สุกนะ ตอนที่ยายเก็บไปฝากข้างบ้านนะนะ ตอนนั้นนะครั้งแรกเลยที่เก็บ อันนั้นสวยมากเลย แต่ว่ามันแบบ มันไม่ค่อยหวานเต็มที่เนาะ และไอ้ของเรามีเยอะแยะใครจะไปเก็บตั้งแต่มันยังไม่หวานนะเนาะ ก็อยากให้มันสุกเต็มที่อะไรอย่างงี้เนาะ ทีนี้ก็เก็บลำบากเนี่ย เวลายายจะเก็บแช่น่ะ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไม่รู้จะได้เก็บแช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันหาเก็บลำบาก แต่ก็ แต่ก็เอ่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มีเชอรี่เราก็กินอย่างอื่นนะนะอืม บางคนบอกอืมเขาไม่ไม่เก็บแช่เยอะแยะ เขาไม่ได้สัมผัสเขาไม่ได้อยู่กับเราเขาไม่รู้หรอกเนาะ อย่างที่ยายเล่าให้ฟังนะมัน เก็บตั้งแต่มันเริ่มสุก มันเปรี้ยวมันไม่อร่อยเนาะแล้วมันก็จะไม่มีหนอนเออมันดีอย่างเสียอย่างแต่เรารอให้มันสุกเต็มที่นะเข้าใจไหมผลไม้สุกจากต้นเต็มที่โอ้โหสุดยอด มันอร่อยเนี่ย เนี่ยมันอย่างตอนนี้นะฉันยายหาเก็บจนนี่ทั้งมีเน่าติดมาตั้งเยอะตั้งเยอะ แล้วไปฝากพี่หมื่นด้วย แบบนี้แบบนี้นะโอ้ เมื่อ สามสามหรือสี่ปีที่แล้ว ในสวนยายไม่มี พอดีข้างบ้านเขาไป ยายไม่เคยไปเก็บในสวนหรอก ข้างบ้านเขาไปเก็บในสวน เออ เขาชวนไปในสวนที่เขาขายให้เก็บ เปิดให้เก็บเนาะ ยายไม่เคยไปหรอกก็พอดีเออไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ไปดูคลิปเก่าๆเมื่อสาม ดก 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 นี่นี่แบบนี้แบบนี้เลยนะ ดกมากเลย ลูกก็ใหญ่ แต่จืดเพื่อนๆ ไม่อร่อยเลย จืด ยายก็เก็บมา เขาก็เก็บมาเยอะเหมือนกันเนาะ เป็นสิบสิบกิโลเขาไม่แช่แข็งเนาะ แต่ยายเก็บมาแค่ว่าแค่พอกิน <coughs> คือว่าไปถ่ายอยากไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะ ของตัวเองแย่ๆไปซื้อในสวน ยายไม่ซื้อเด้อ อืม อืม อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วอะ ว้า เมื่อกี้มันหลุด แต่ก่อนยายเก็บเยอะเยอะไอ้ตัวนี้เก็บไปทำน้ำผลไม้ ปีนี้สงสัยจะได้เก็บเยอะอีกนั่นแหละ เพราะว่า เอ่อ เอ่อ เชอรี่เปรี้ยวมันไม่ไม่มีลูก อุ๊ย พูดถึงเชอรี่เปรี้ยว ไม่ได้ไปดูเลย วันนั้นมันเริ่มสุกแล้วเนี่ย อืม ก็อร่อยอยู่นะ เห็นเขาบอกว่าก้อยก้อยใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยววันหลังยายจะมาทำกินดู ยายไม่เคยกินหรอก ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ข้าวคั่วน่ะอืมอ้ายเปรี้ยว มันก็กินหวานแล้วมากินเปรี้ยวมันก็เลยทำให้เปรี้ยวเนาะใส่กระเป๋าไปด้วย เวลาอยากกินมันจะได้บางทีกินไปกินมาอยากกินแอปเปิลไม่มี เดี๋ยววันหลังตำตำผลไม้รวมดีกว่าเพื่อนๆเก็บผลไม้รวมไปตำเนี่ยนี่แหละอร่อยกว่าเพื่อนที่หนึ่ง <coughs> กินเสร็จก็ไปรดผัก ไปเกี่ยวหญ้าให้กระต่าย ช่วงเย็นๆประมาณเนี่ย สองทุ่มสามทุ่มยายจะอยู่ในสวน คนเดียว วันนั้นแฟนยายเขาบอกมาออกมามา มาเดินเล่น เออเขาบอกเออเวลานี้มันดีเนาะว่าอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ร้อน อืมกันนะ กิน กินเชอรี่ต่อ เน่าเยอะแยะเลยเพื่อนนะ มา เดี๋ยวไปถอนหญ้าให้กระต่ายก่อน